ทัศนคติของแจ็คหม่าเนี่ยมันเป็นทัศนคติที่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศจีนเนี่ยสามารถเติบโตไปได้ภายใต้การนำของธุรกิจรายใหญ่ ๆ ซึ่งสร้างนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีออกมาใหม่ ๆ เพื่อดูแลผู้บริโภค เพื่อตอบสนองตัณหาของผู้บริโภค ในยุคดิจิทัลแบบยุคนี้เนี่ยนะฮะยุค 5G เนี่ย คนซึ่งจะพังงาดขึ้นมาผู้นำทางความคิดในสังคมเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ฝ่ายการเมืองซึ่งถืออำนาจ เพราะฉะนั้นต่อให้สี จิ้นผิงเป็นประธานาธิบดีตลอดกาลเนี่ย ยังไงยังไงคนซึ่งจะเป็นพระเอกในสังคมจริงๆเนี่ยจะเป็นฮีโร่ ของคนซึ่งอยู่ในวัยศึกษา โตขึ้นมาอยากจะเป็นแบบใครอย่างเงี้ยเด็กๆมันก็โตขึ้นมามันก็อยากจะเป็นอย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กมันก็อยากจะเป็นอย่างแจ็คหม่าดิใช่ไหม อย่าง เจฟเบโซสของ Amazon เนี่ย ผมเคยเจอไหมเด็กที่อยากโตขึ้นมาแล้วเป็นอย่างสี จิ้นผิง อาจจะมีผมอ่ะผมอยากเป็นนักการเมืองตั้งแต่เด็ก แต่ว่าเท่าที่ผมเจอคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้โตขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นอย่างสี จิ้นผิงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างไรก็ดีในเกมแห่งอำนาจเนี่ยนะฮะ แจ็คหม่าเนี่ยไม่ได้เป็นผู้นำสูงสุดในประเทศจีน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องค่อยๆ ขยับทัศนคติเขาบ้างว่าเวลาแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยอย่าให้มันเกินหน้าเกินตาผู้บริหารสูงสุดประธานาธิบดีตลอดกาลและผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศ ผมต้องขอบคุณที่ Post Today เขาสรุปประเด็นนี้เป็นภาษาไทยแล้วผมอ่านดูแล้วผมสนใจในมุมหนึ่งที่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหม่าเขาได้ไปแสดงวิสัยทัศน์บนเวทีแห่งหนึ่งในช่วงปลายเดือนตุลาคม เกี่ยวกับระบบธนาคารของจีน อย่างเผ็ดร้อนว่าเราไม่ควรใช้วิธีการบริหารจัดการสถานีรถไฟ เพื่อจัดระเบียบสนามบิน เราไม่สามารถใช้วิธีการในอดีตเพื่อควบคุมอนาคตได้ เกมในอนาคตเป็นเรื่องของนวัตกรรมไม่ใช่แค่ทักษะการจัดการ หม่าวิจารณ์ข้อตกลงในการกำกับดูแลด้านการธนาคาร ที่ออกมาโดย Basel Committee on Banking and Supervision เนี่ยนะครับ ว่าเป็นเครือข่ายสมาคมคนชรา ไม่ถึง 2 สัปดาห์ต่อมาเนี่ยก่อนที่ Ant Financial Group เนี่ยนะ จะเข้าขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะจะเปิด IPO เนี่ย ก่อนเปิด IPO เป็นแค่ 3 วันเนี่ยคณะกรรมการกำกับดูแลตลาดหลักทรัพย์จีน รวมทั้งธนาคารกลางจีนเนี่ย เขาได้เรียกผู้บริหารของ Ant Group รวมทั้งแจ็คหม่าเข้าพบ ถัดมาในวันที่ 1 ก็มีคำสั่งช็อกโลกก็คือแจ็คหม่าเนี่ย เจอตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ระงับ IPO มูลค่า 34,500 ล้านดอลลาร์ของ Ant Group
And I'm sure the machine will be much cleverer
คำสั่งฟ้าผ่า นี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับคำพูดของหม่าไม่มากก็ น้อยหลายคน
than human beings in the future.
วิเคราะห์อันนี้ Post Today เขาเขียนมาดีนะฮะ เนื่องจากในวันนั้นมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีน
How? And I don't think
นั่งฟังอยู่ด้วยหลายคน
artificial intelligence is a threat.
อย่างเช่นหวัง อี้ชาน
I don't think artificial
ซึ่งเป็นอดีตมือปราบคอร์รัปชันและก็เป็นมือขวาของสี จิ้นผิง มีผู้ว่าการธนาคารกลางจีนฟังอยู่ด้วย มีรัฐมนตรีคลังฟังอยู่ด้วย ล้วนแล้วแต่อยู่ในแวดวงธนาคารการเงินทั้งนั้นนะฮะเป็น big big ใน banking ในการกำกับดูแล banking ด้วย ก็เสียหน้าไม่น้อย เพราะฉะนั้นหม่าเขาพลาดเรื่องอะไร ในสังคมจีนเป็นสังคมซึ่งไม่ต้องการให้คนเสียหน้า ถ้าคุณจะวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นเนี่ยคุณไม่วิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงหน้า เช่นเดียวกันกับสังคมไทยนะฮะเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีรายงานข่าวใน Wall Street Journal ตามมาว่าสี จิ้นผิงเป็นคนสั่งระงับ IPO ของ Ant Group เอง นะ ซึ่งคณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์ของจีนเนี่ยเขาก็เริ่มรวบรวมรายงานรวมทั้งที่ Ant Group เนี่ยใช้แพลตฟอร์มการเงินดิจิทัลอย่างหัวเบย ไม่ใช่หัวเว่ยนะหัวเบยหูเบเนี่ย credit card เสมือนจริง เพื่อกระตุ้นให้คนจนและคนรุ่นใหม่ก่อหนี้เพิ่มขึ้น จนนำมาสู่การล้มล้าง IPO ครั้งใหญ่ที่สุดนะฮะมันไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะได้ฟื้นกลับคืนมาก็ได้ แต่สิ่งที่ผมพยายามชี้เห็นคืออะไร ก็คือว่า สี จิ้นผิงเนี่ยเป็นประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่จริง ๆ และนอกเหนือไปจากนั้นระบบการปกครองของจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่เอาคนซึ่ง จะทำในสิ่งที่เกินหน้าเกินตาผู้มีอำนาจสูงสุด คือแจ็คหม่าเล่นบทบาทตนเองได้ในการเป็นอภิมหาเศรษฐี ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนจีนในการ ให้ผู้บริโภค ที่ยากจนและที่มีรายได้ปานกลาง ทั่วราชอาณาจักร และแม้กระทั่ง ทั่วจีนแผ่นดินใหญ่ และทั่วโลกเนี่ยนะฮะ สามารถใช้สินค้าของเขาได้ แต่ว่า ผลประโยชน์ที่แจ็คหม่าสร้างให้กับรัฐบาลของจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยในเชิง คุณค่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องการเงินการพาณิชย์เนี่ยมันคืออะไรล่ะ มันคือฐานะในโลก มันคือฐานะในโลกว่าจีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เป็นระบบแบบพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวเนี่ยนะฮะ กองทัพหนุนพรรคคอมมิวนิสต์ เป็นเสาหลักในการค้ำชูระบบเผด็จการประธานาธิบดีคนเดียวตลอดกาลพรรคคอมมิวนิสต์แบบนี้ กองทัพค้ำชูสถาบันซึ่งเป็นพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย แล้วมีนักธุรกิจที่เก่งคิดนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็ออกแบบกลไกในการซื้อขายของที่มีประสิทธิภาพสร้างรายได้มหาศาลเนี่ย ต่อให้เป็นระบบคอมมิวนิสต์แบบพรรคเดียวเนี่ย เศรษฐกิจก็ยังดีเยี่ยมมีคนเก่งๆแบบนี้ ไม่ต้องเป็นอเมริกาถึงจะมีซักเกอร์เบิร์กหรือจะมีดอร์ซี่ เป็นจีนก็มีแจ็คหม่า แล้วก็จะมีอภิมหาเศรษฐีเก่งๆกาจๆหลายคนเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีหลายคนเนี่ย ขึ้นมาดีๆได้คือระบบจีนเขาต้องการชู ว่าเขามีคนอย่างนี้ได้ต่อให้เป็นแบบปกครองแบบเผด็จการ แต่มันเป็นเผด็จการที่มี meritocracy แต่สิ่งที่เขาไม่ต้องการคือเฮ้ย อภิมหาเศรษฐีพอเริ่มโตขึ้นมาเริ่มดังเริ่มรวย เราเริ่มเชื่อว่าตัวเองเนี่ย ฉลาด และเก่ง กว่าผู้นำที่แท้จริง ต่อให้แจ็คหม่าเนี่ยนะฮะ มีวิสัยทัศน์ในการบริหารได้ดีกว่าสี จิ้นผิงหรือดีกว่าผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งชาติของจีนเนี่ยนะฮะ ตราบใดที่เขาเก็บส่วนนั้นไว้แล้วไม่แสดงออกอย่างเกินหน้าเกินตาเนี่ย เขาอยู่ได้ และเขาจะได้เป็นอภิมหาเศรษฐีบนจีนแผ่นดินใหญ่ต่อไป แต่อย่าล้ำเส้น เมื่อมาล้ำเส้นและถ้าในอนาคตเขาล้ำเส้นอีกเนี่ยนะฮะ สิ่งที่จะหายไปอย่างง่ายดายเนี่ยไม่ต้องห่วง ก็คือทรัพย์สินเงินทองที่แจ็คหม่าสร้างมากับมือน้ำพักน้ำแรงลำแข้งของเขาทั้งสองแข้งสองขาทุกอย่างที่สร้างมากับมือถ้าเขาล้ำเส้น เขาโดนยึดทรัพย์หมด เขาโดนยัดข้อกล่าวหา เขาโดนปั้นเรื่องปั้นคดีขึ้นมาว่าทุจริตคอร์รัปชันถ้าเขาเกินหน้าเกินตาผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งบริหารประเทศชาติและแผ่นดินจีน อีกครั้ง ถ้าเขาไม่เกรงใจและเขาทำให้อีกฝ่าย lose face แจ็คหม่าจะจบลง ในแบบที่เป็นอาชญากรติดคุก นี่คือจีน